เมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 นักดาราศาสตร์พบวัตถุดวงหนึ่ง ผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน ในช่วงแรกเข้าใจกันว่าเป็นดาวหางธรรมดาดวงหนึ่ง แต่ต่อมาพบว่าวัตถุดวงนี้มีเส้นทางและความเร็ว ที่แสดงว่าไม่ได้มีต้นกำเนิดในระบบสุริยะของเรา หากแต่รอนแรมมาไกลจากนอกระบบสุริยะ นี่จึงนับเป็นการค้นพบวัตถุต่างดาวดวงแรก วัตถุดวงนี้มีชื่อสามัญว่าโอมูอามูอา โอมูอามูอามีความน่าสนใจหลายอย่าง บางอย่างก็ชวนพิศวงยากจะหาคำอธิบาย เช่นรูปร่างที่แสนประหลาด วัตถุดวงนี้มีลักษณะเรียวยาวเหมือนซิก้า ซึ่งไม่เหมือนวัตถุอื่นในระบบสุริยะ นอกจากนี้โอมูอามูอายังมีการเคลื่อนที่ที่แสดงถึงการคายแก๊สออกมาเหมือนกับดาวหาง แต่ในขณะเดียวกันกลับไม่ฟูฟุ้งและไม่ทอดหางออกมาอย่างที่ดาวหางเป็น นักดาราศาสตร์ต่างเสนอทฤษฎีออกมามากมาย เพื่ออธิบายถึงพฤติกรรมนี้เช่นโอมูอาเป็นเศษดาวหาง เป็นยานอวกาศจากต่างดาว บ้างก็ว่าเป็นเรือใบอวกาศ ทฤษฎีใหม่ล่าสุดที่เสนอโดยดาริล เซลิกแมนจากมหาวิทยาลัยชิคาโก อาจไม่พิสดารเท่าแต่ก็อาจอธิบายถึงพฤติกรรมของวัตถุดวงนี้ได้ เขาเสนอว่าโอมูอามูอาเป็นก้อนไฮโดรเจนแข็ง โมเลกุลไฮโดรเจนแข็งเกิดขึ้นได้ที่อุณหภูมิ -259.14 องศาเซลเซียส ซึ่งเกือบเป็นศูนย์สัมบูรณ์ที่ -273.15 องศาเซลเซียส เมื่อโอมูอามูอาได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ก็จะระเหิดออกมา ไฮโดรเจนที่ระเหิดออกมาจะไม่สะท้อนแสงใดๆ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ไม่มีใครมองเห็นโคม่าหรือหางเลย นอกจากนี้การระเหิดทำให้เกิดแรงผลักในทิศทางเดียวกับแสงอาทิตย์ โอมูอามูอาในช่วงขาออกจึงเคลื่อนที่ถอยห่างจากดวงอาทิตย์เร็วขึ้น มีเพียงไฮโดรเจนแข็งเท่านั้นที่มีสมบัติเช่นนี้ ทฤษฎีโมเลกุลไฮโดรเจนแข็งนี้ อธิบายพฤติกรรมประหลาดๆของโอมูอามูอาได้ทั้งหมด เซลิกแมนกล่าวอ้าง นอกจากนี้ โมเลกุลไฮโดรเจนแข็งยังอธิบาย เรื่องรูปร่างอันพิสดารของโอมูอามูอาได้อีกด้วย เพราะเมื่อก้อนไฮโดรเจนแข็งผ่านการระเหิดไปมากๆ ก็จะสึกกร่อนลงไปจนมีรูปร่างเรียวบางไป แล้วก้อนโมเลกุลไฮโดรเจนแข็งเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เซลิกแมนสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีต้นกำเนิดในเมฆโมเลกุลยักษ์ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ เมฆชนิดนี้มีมวลสูงมาก ประกอบด้วยไฮโดรเจนแข็งและฮีเลียมเกาะกลุ่มกันเป็นก้อน เมฆที่มีความกว้างได้ถึงหลายร้อยปีแสง การศึกษาสภาพภายในเมฆโมเลกุล เป็นเรื่องยากมากหรือถึงกับเป็นไปไม่ได้เลย เนื่องจากถูกบดบังด้วยชั้นเมฆ หากวัตถุอย่างโอมูอามูอามีต้นกำเนิดจากเมฆโมเลกุลจริง ก็เท่ากับว่าเป็นโอกาสอันวิเศษ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้สภาพภายในเมฆโมเลกุลได้จากการสำรวจวัตถุประเภทนี้